เอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะมากทำเอาพี่บุ๋มปนัดดาของเราถึงกับนิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้อ่านข่าวดาราสาวส่อแวววิวาห์ล่มเนื่องจากฝ่ายชายมีโลก2ใบ
อืม ไว้
โลก2ใบนะฮะไม่ใช่อย่างอื่น2ใบ
อืม โลกสองใบ
เป็นโลกถ้าอย่างอื่นก็2ใบเหมือนกันนะฮะแต่นะสุดท้ายฝ่ายดาราสาวรู้เรื่องนี้ก่อนก็ยังยอมที่จะแต่งงานต่อกับฝ่ายชายคุณบุ๋มเลยนิ่งเฉยไม่ได้เลยออกมาโพสต์ข้อความหน่อยฮะเรื่องนี้
<laughs> ค่ะ คือพี่บุ๋มเนี่ยเรียกได้ว่ากุมขมับเลยนะคะเพราะว่าเครียดแทนน้องสาวสุดที่รักจริงๆพี่บุ๋มเขาโพสต์ข้อความถึงดาราสาวคนนี้นะคะผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าไม่สนุกเลยกับการเสนอข่าวนี้ปวดใจมากๆเพราะรักน้องคนนี้มากๆเลยนะตอนนี้เนี่ยกำลังอธิษฐานว่าขอให้เรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงเพราะมันโหดร้ายเกินไปแต่ตอนนี้เนี่ยพี่บุ๋มเขาบอกว่าเขารู้ชื่อของโลกใบที่หนึ่งแล้วนะ
โพสต์ว่ายังไงล่ะ ครับ หรอ
โลกใบที่หนึ่งเนี่ยเขามีตัวตนจริงๆทำยังไงดีอะ
คือหลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คนเนี่ยสนใจเยอะมาก
โอ้
โดยเฉพาะชาวเน็ตเผือกกันแบบว่า
ใครใครใครดาราคนไหน
เผือกกันแน่น แล้วบางคนบอกอุ้ยอยากให้เป็นจริงเลยนะเพราะว่าเรื่องราวที่โพสต์ไปอ่ะมันไม่ได้เป็นข่าวนะแต่มันเป็นสิ่งที่น่าสงสารมากกว่ากับคนที่ถูกกระทำ
คือด้วยความที่ผู้หญิงเนี่ยคนที่เป็นโลกใบที่สองหรือว่าดาราสาวคนนี้อาจจะไม่รู้มาก่อนว่ามีโลกใบที่หนึ่งไงเหมือนกับถูกหลอกหรือเปล่า
ครับ คือคนเดาไปต่างๆนานาเราก็เลยต้องสายตรงไปถามคุณแม่เต๋าทีวีพูลแล้วหน่อยสิเพราะแม่เต๋าก็พูดบอกว่า
เออแม่ตอบว่าไงคิดถึง
มีเหมือนกันว่าเนี่ยจะไปเป็นเมียน้อยเขาดาราสาวคนไหนจะไปเป็นเมียน้อย ส่อวิวาล่มนะฮะแม่ก็บอกว่าโอ้โหชีวิตมันเศร้าจริงๆพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะฮะมีแต่ปัญหาเรื่องของความรักไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของความรักเลย
โอ้แรงอะ ก็คือตลอดมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลยอาภัพรักมาตลอด
จริง หาคนดีๆดีๆก็ไม่ไปไม่รอดจะประสบความสำเร็จก็ไปไม่รอดก็เลยถามว่าเดาบอกหน่อยได้ไหมแม่ว่าลักษณะเนี่ยเป็นยังไง
อืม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 
แม่บอกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไปเดาเอาเองนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะค่ะ แม่ตอบว่าไง
แม่เต่าบอกว่าเคยเป็นตัวประกอบมาก่อนแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอก
โอ
แม่เต่าเห็นตั้งแต่เข้าวงการแรกๆคราวนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นนางเอกปุ๊บเนี่ยดังอยู่พักหนึ่งแล้วก็เหมือนอารมณ์ว่าไปไม่รอด
้ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอืม
นะก็หายเงียบไป
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเปลี่ยนบทบาทเล่นหลากหลายบทบาทอะเขาเรียกว่าอะไรมีร้ายมี
อืม
เล่นทุก character ไม่อิงนางเอกแล้ว
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็มีข่าวแบบเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่เรื่อยๆมาให้เห็นนะฮะ
อื
ตั้งแต่เข้าวงการเนี่ยเธอไม่ค่อยจะมีข่าวดีสักเท่าไหร่นะแม่เต๋าบอกแบ่บนี้นะครับ
ม ใช อ่าอ่า
และแม่ก็ย้ำว่าไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลยส่วนใหญ่โดนเขี่ยทิ้งโดนเททิ้งตล้อดอันนี้น่าสงสารนะ
อืม โอ ชีวิตน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ถามเลยแม่พูดแบบนี้ละกี่พยางค์
ยังไงแม่ว่าไง
แม่เต๋าบอกว่า แล้วแต่คนพูดนะฮะนะแม่เต๋าก็จะบอกแล้วแต่คนพูดนะ
แม่ชอบแบบอุบอิบพูดไม่หมด
เนี่ย แม่ก็จะเสยผมก็แล้วแต่คนพูดนะตาแม่ก็จะเปิดๆอย่างนี้หน่อย
อันนี้องค์แม่ประทับป่ะคะ
<laughs> แล้วแต่คนพูดนะฮะ
องค์แม่ประทับ เออเออ
2พยางค์ก็ได้3พยางค์ก็ได้
หุย ใช่คนที่ชาวเน็ตเขาชอบพูดถึงกันหรือเปล่า
2 พยางค์ก็ได้ 3พยางค์ก็ได้
คือถ้าเราไปอ่านคอมเมนต์เนาะเราชอบดูจากคอมเมนต์ไงว่าส่วนใหญ่ไปในทิศทางไหน
ใช่
ชาวเน็ตเนี่ยก็จะเดากันไปส่วนใหญ่ไปแนวทางที่อักษรย่อเนี่ยจอจอหรือเปล่า
ไม่รู้เป็นสัตว์หรือเปล่าแล้วแม่บอกว่าอยากรู้
เป็นแมลงชนิดหนึ่งหรือเปล่า
เนี่ยแม่ก็บอกว่าก็ไปดูเรื่องราวความรักที่ผ่านมาก็เคยมีปัญหากับเรื่องความรักที่ดาราด้วยกันซุกแบบซุกซุกซ่อนซ่อนกุ๊กกิ๊กกันกับเอเจนซี่ในวงการบันเทิงก็ไปดูเอานะฮะว่าเป็นนางเอกคนไหนนะฮะก็ไม่รู้ว่าปัญหาความรักของเธอนั้นโดนสาปแช่งจากอะไรหรือเปล่าจากผู้ชายที่เคยไปหักอกมาหรือเปล่า
อื ม ค่ะ คือหลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นตามที่หลายคนเดาจริงๆว่าเป็นคุณจอจอเนี่ยนะคะ
จอจอคือคุณจั๊กจั่น
อันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าคุณจั๊กจั่นเพราะว่าหลายคนเขาตีไปว่าอย่างนี้โยงไปแบบนี้นะคะเขาก็บอกว่าน่าสงสารมากเลยนะเพราะว่าเราก็ได้ทราบเรื่องราวชีวิตแล้วก็ความรักของคุณจั๊กจั่นมาโดยตลอดว่าก่อนหน้านี้เคยคบใครแล้วจบลงแบบไหนจบไม่สวย
บอกไปเลย เอาจริงๆนะ ชาวเน็ตไปเสียงเดียวกันเลย
ว่าเป็นคุณจั๊กจั่น
เป็นคุณจั๊กจั่นก็ต้องไป
แล้วคุณจั๊กจั่นว่าไงอะคะ
ถามเลยว่าเป็นยังไงล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณจั๊กจั่นออกมาอัปเดตแบบชัดๆเลยนะฮะ
อืม
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงคบซ้อนหรือเปล่าว่าคบคนนี้มีโลกใบที่2ใบที่3หรือไม่เนี่ยนะฮะก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ได้มีโลก2ใบคุณจั๊กจั่นบอกแบบนี้นะฮะบอกว่าและเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโลกใบที่2ของใครด้วย
อืม
ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเราเลิกแน่นอนเพราะว่าเรามีศีลธรรมที่พอตัวเลยคือคุณจั๊กจั่นบอกรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาเนี่ยนะชื่อว่าคุณเคเนี่ยเควัฒนาเนี่ยนะฮะเคยแต่งงานและเรื่องราวนี้มันผ่านไปกว่า10ปีแล้ว
ค่ะค่ะ อืมอืม โอ้นานแล้ว
เคยจดทะเบียนและก็มีการเนี่ยหย่าร้างไปแล้วด้วยนะฮะถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมน้องจอย
ใช่ค่ะแล้วก็มีเอกสารชัดเจนด้วยนะส่วนเรื่องที่ข่าวเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณจั๊กจั่นบอกว่าไม่ค่ะไม่เครียดเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะส่วนครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยจั๊กจั่นก็รู้จักแล้วก็สนิทที่สำคัญเลยครอบครัวของจั๊กจั่นไม่มีปัญหาอะไรกับครอบครัวของคุณเคตอนนี้เห็นว่ากำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่ด้วยนะคะเราทั้งคู่ไม่เครียดเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นห่วงจั๊กจั่น
ครับ คือพี่บุ๋มก็บอกว่าฝากถึงดาราท่านนั้นว่าไม่ต้องกลัวใครที่จะสมน้ำหน้าเรานะทิ้งท้ายแบบนี้เลยนะทุกคนต่างเห็นใจแล้วก็สงสารทุกคนเคยมีความรักก็คือจะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างแบบไหนนะโดยพี่บุ๋มน่าจะเข้าใจดีนะครับตอนนี้ขอให้รักตัวเองให้มากๆอย่าถลำลึกไปกว่านี้เลยคิดถึงอนาคตให้มากๆฟังคนที่หวังดีรักคุณบ้างก็พอเจ็บแต่จบนะฮะพี่บุ๋มทิ้งท้ายแบบนี้ไป
ค่ะ อืม คือด้วยความที่หลายคนก็เป็นห่วงนะคะไม่ว่าดาราสาวคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครแต่หลายคนมองว่าการที่ยอมเป็นโลกใบที่สองไม่ยอมออกมาเหมือนกับว่าพูดหรือว่าไม่ยอมที่จะถอยออกมาจากตรงนั้นเพราะว่ากลัวว่าจะเสียหน้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าทุกคนเข้าใจดีให้เราเนี่ยห่วงตัวเองมากที่สุดรักตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าการที่ต้องมานั่งเสียใจตลอดทั้งชีวิตโดยการที่ใช้ชีวิตอยู่กับโลกใบที่สองแบบนี้เนี่ยมันไม่มีความสุขหรอก
ครับ คือบางคนบอกว่าอ่ะแล้วถ้าคุณจั๊กจั่นพูดแบบนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะว่าโกหกหรือเปล่านะฮะหลายคนก็พูดกันว่าในวงการบันเทิงก็บอกว่ามันวงการบันเทิงอ่ะมันพูดแบบไหนก็ได้อ่ะมันอาจจะเป็นจริงก็ได้เพราะดาราหลายคนพูดว่ายังรักกันดียังรักกันดีล่าสุดอีก1 เดือนต่อมาประกาศเลิกกันแล้วอ่ะงง
ใช่มันมีเห็นหลายเคสแล้ว
ก็มีหลายเคสเหมือนกันหรืออาจจะไม่ได้เป็นถ้าไม่เป็นคุณจั๊กจั่นแล้วเป็นใคร คุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครคอมเมนต์มาสิอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากรู้นะฮะเพราะว่าเสียงมันแตกไปทางเสียงเดียวแหละไม่แตกไปหลายสายนะสายเดียวเลย
อ่ะ ค่ะ เอาเป็นว่าใครเนี่ยไปรู้อะไรมามีความลับอะไรมามาบอกเราได้ใต้คลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปถามแม่เต่าเพิ่มด้วยว่า
ใช่ใช่
มันมีแบบว่าสายสืบหรือว่ามันมีแบบเขาเรียกว่า
มันยังไงอะแม่เหลาหน่อย
เข้าไปวงลึกวงในที่บอกเราสอดแนมมา
จอยว่าแม่รู้แต่แม่เขาแบบบอกเราไม่หมด
เดี๋ยวต้องให้แม่มาพูดในรายการคิดถึงแม่
คิดถึงแม่นะอยากให้แม่มาแล้วอะ
เร็วๆนี้ไม่ต้องกลัวนะหลายคนถามถึงเดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ
นะ ค่ะ